ครับ ก็ทำความสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ที่ได้มารวมในงานประเพณี ลอยแพบรรพบุรุษของเรานะครับประจำปี 2554 พี่น้องครับ กาหลายปีแล้วประเพณีนี้ จัดขึ้นมานะครับจากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องในชุมชนแต่ก็ใกล้เคียงนะครับ หลังๆนะครับเทศบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นยุคไหนๆตั้งแต่อดีตนายกสมชายรวมมูลนะครับทำไม รองประธานสภาเทศชาตินะครับก็ได้ให้การสนับสนุน อดีตนายกกมลพินโยนะครับ ก็ให้การสนับสนุนมานะครับแล้วก็มาถึงยุคผมนะครับก็เห็นว่าประเพณีนี้ก็เป็นความสำคัญในความเป็นอยู่ของพี่น้องในวิถีชีวิตประจำวันนะครับก็เราให้การสนับสนุนเต็มที่แล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับก็มันจะใช้เวลาสักเล็กน้อยที่คัดกันจังว่าระหว่างที่นักดนตรีกำลังแต่งตัวอยู่พี่น้องครับเราได้ชมมโนรา คลื่นน้อยไปแล้วนะครับที่มาแสดงให้พี่น้องรับชมรับฟังนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าประเพณีลอยแพนะครับมโนราคลื่นน้อยนะครับเหมือนกับผู้คาดนะครับที่มาแสดงให้พี่น้องชาวชุมชนบ่ออูดบ่อโพและใกล้เคียงแต่นี้ได้รับชมพี่น้องครับในส่วนของงานประเพณีลอยแพนะครับก็เป็นวิถีชีวิตวัฒนธรรมของหมู่เราแต่หากินเล่หรือว่ามีวิถีชีวิตอยู่ในบ้านเราเกี่ยวกับเล่นะครับก็ได้ถือประเพณีนี้ในรอบปีหนึ่งนะครับ จะได้ลอยเคราะห์ลอยโศกลอยทุกข์ลอยภัยไปกับท้องทะเลแม่คงคานะครับว่าเราเนี่ยในรอบปีหนึ่งคล้ายๆกับงานลอยกระทงนะครับแต่ว่านี่เป็นวิถีชีวิตของคนหากินเล่เราทำมากินอยู่นะครับ สิ่งไหนที่ไม่ดีสิ่งไหนที่เรานึกเล่แล้วในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะทำให้เราไม่บายใจทำให้พี่น้องเนี่ยเกิดความทุกข์ความโศกความเศร้าพี่น้องก็ตัดเป่าตัดผมตัดเล็บตัดไรกัดลอยไปกับเป้ต่อเจ้านะครับ พี่น้องมารวมอยู่ที่เตล่าปอเท่านะครับนะกระเชิญชวนแล้วก็ลั่งเถียงเนี่ยเราจะได้ให้กระบวนแพลอยเล่นะครับกาไอ้ถือว่าเราได้ลอยคลอลอยโซกพี่น้องก็ได้รวมทำบุญกัน พี่น้องครับในส่วนของงานลอยแพนะครับปีนี้จะเห็นได้ว่าพี่น้องให้ความสนใจและก็มีส่วนรวมมากนะครับจะเห็นว่าเรามีกีฬา ชายหาดนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลวอลเลย์บอลต่างหญิงต่างชายนะครับและผมได้เพิ่มเติมเรื่องกล้องกันไปเรือแข่งเรือมามั่งซึ่งอาจจะจุกนิดนึงแต่ไม่ได้เตรียมแต่ใดพี่น้องครับแต่ตั้งใจว่าปีหน้านะครับจากการพูดคุยกันหลายคนไม่ว่าจะเป็นคณะผู้บริหารนะครับรองยงยุทธเทพแก้วรองประทีปจอมสุริยาติปรึกษาอิรันหัตรังสีเลขาทวีปิตุและก็โซ่ท่อเราทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นโซ่ท่อสุรินทร์ยกรัตนะครับ ท่านประเสริฐใต้ทองคำประธานสภาท่านสุชาติจูเกตรองประธานสภาโซ่ท่อธีรพันธ์เจมสีโซ่ท่ออิสราริศยมเดชาโซ่ท่อพิเชษนะ กับวิจิตรเวชการนะครับจะมากันก็ต่อสอนเจริญศรีที่มากับคืนนี้นะครับก็ต่ออภิสิทธิ์เดชาชีวะไออภิสิทธิ์รอดบุญนี้ทำใจลืมเหมือนกันลาวพี่น้องครับจะให้ความสำคัญนะครับและก็หลายๆคนก็ต่อจิตรกรนวลจรัตน์ติดภารกิจอยู่ก็ต่ออุทธรปลอมมูลก็ต่อธีรวุฒิก็ต่อตวัชชัยนะครับที่เราตั้งใจนะครับที่จะทำงานให้กับพี่น้องนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นงานประเพณีหรืองานบริการพี่น้องนี่ครับจะต้องทำด้วยความรวมแรงรวมใจมันสำเร็จไม่ได้ถ้าว่าทุกคนเนี้ยไม่รวมกันคิดและก็ไม่รวมกันทำนะครับไม่ว่าจะเป็นท้องที่ท้องถิ่นนะครับกำนันจรูนใจเวทนะครับกำนันตำบลวัดส้นกำนัน อิมบ่อตรูนะครับซึ่งอยู่พื้นที่เนี้ย กำนันเทียนนะครับตำบลระวานะครับผู้ใหญ่สะเทือนเจช่วยผู้ใหญ่สมผาดนะครับมัวบ่อโพและตรงนี้คือทุกคนก็พยายามมารวมคิดรวมทำกันที่สำคัญก็คือพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นประธานชุมชนนะครับคุณโกศินก็ดีนะครับคุณหนงนุชก็ดีนะครับที่จะมาให้การประสานงานทุกอย่างพี่น้องครับกาปีหน้าตั้งใจว่างานนี้ก็คงจะสมบูรณ์ขึ้นเราได้เห็นสภาพความต้องการของพี่น้องได้เห็นถึงความ ปัญหาเห็นถึงแนวทางที่จะต้องทำผมก็คิดเห็นอยู่หลายๆอย่างมีเสียงเรียกร้องจาก แฟนๆบอกว่าวอลเลย์บอลกล้อง เศร้าๆนะครับแต่ว่าเพิ่งเป็นเศร้านะครับก็คือประเภทซ่องไม่รู้อย่างมากมายตรงนี้นะครับน้องๆก็อีกแข่งวอลเลย์บอลกันปีหน้าน่าจะมีนะปีนี้นะก็เรียกร้องมาปนันแล้วก็กิจกรรมที่เกี่ยวกับทะเลวิถีเล่นะครับกำลังพูดคุยกันว่าเราทำได้มั่งนะครับบางคนบอกว่าน่าจะมีมวยทะเลบางคนน่าจะมีเรื่องแข้งตกมึกตกกุ้งตกปลากันได้ปะนี่นะครับกำลังอีไปคิดกันเลยว่าอีเป็นไปได้ไหมว่าประเพณีลอยแพของเรามันยิ่งเติบขึ้นได้ขึ้นแต่ที่สำคัญนะครับได้ร่วมจิตร่วมใจของพี่น้องนี่ครับได้มาช่วยกันแสดงออกได้มีเวลาพักผ่อนในรอบปีหนึ่งซึ่งผมเองก็ตั้งใจที่จะทำง่ายพี่น้องครับการไล่สิ่งไล่อย่าง ได้ทำไปแล้วนะครับเราประสบปัญหาภัยพิบัติและโตเกียวและเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาก็ได้ช่วยเหลือกันเบื้องพี่น้องลังกาปลิวไปกำหมากรัฐบาลก็เยียวยามาครัวละ4-5,000ก็เสร็จสิ้นไปแล้วเบื้องเองนะครับตั้งหมดตั้งเทศบาลประมาณแต่2,000ครัวพี่น้องครับผมก็ไปวิ่งเต้นห้าเบียร์มาจากจังหวัดพระนำเภอมาหมายกาเบื้องพี่น้อง4-5 ล้านนะครับ ก็โดยความพยายามแล้วก็ยังมีโครงการนโยบายและหลายอย่างที่ผมได้ทำไปมั่งแล้วตลอดระยะเวลาเกือบ2 ปีแล้วพี่น้องครับแต่ตั้งใจที่พูดคุยไว้ที่ตรงเนี้ยว่าและสิ่งหลายอย่างโครงการใหญ่ๆนะครับแต่ทำไปตามนโยบายก็ทำไปพอสมควรแล้วเรื่องปากท้องพี่น้องเรื่องของความเป็นอยู่เรื่องคลองปังเข้มที่จะฟื้นชีวิตให้มันมีขึ้นมามั่งได้คุดหลอกเอากุ้งเอาปูมาปลามาปล่อยนะครับฟังพระนามทั้งหมดนะครับแต่มีอยู่เขตเทศบาลเราไม่ว่าฝั่งตองล่างฝั่งพุทธฝั่งโดฝั่งฮาดฝั่งพุทธฝั่งไรพวกนี้นะครับพี่น้องครับผมตั้งใจว่าวันแม่ 12 สิงหานี้จะปล่อยปลาให้พี่น้องปล่อยได้เอาไปกินไปบริโภคในปีหน้านะครับปลาตะเพียนปลานิลปลาอะไรแบบเนี้ยพี่น้องชุมชนได้ช่วยกันดูแลนะครับไม่ให้คนนอกมาต่อแร่มาวางกัดตกเบ็ดตกไรไปกินไปจะไปแจ้งได้นะครับก็ตั้งใจว่าจะทำฟังในเขตเทศบาลเสียที่ฟังนะครับผมพูดหลอกไปได้เกือบถึงแล้วถ้าเป็นเหนือน้ำเป็นบ่อปลาทั้งหมดหรือเป็นบ่อกุ้งได้เนี่ยพี่น้องครับก็ได้เป็นรอยรายแล้วเพราะฉะนั้นถ้าปล่อยปลาผมเชื่อว่าคงจะเป็นประโยชน์เมื่อรับรองบางเข้มนี่ครับพอพุดหลอกขึ้นมาแล้วนะครับมันจะสะอาดปูปลากุ้งอะไรกับมันข้าวมาเวลาว่ามันแตกพี่น้องครับผมก็เห็นว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องมีความสำคัญ ผมพยายามผลักดันเรื่องของผ่านบ่ออูดนะครับ โดยความจำเป็นนะครับผมอาจจะเกี่ยวเนื่องกับการเมืองระดับชาติอยู่มั่งนะครับอาจจะมีความอุปสรรคมั่งแต่ปัญหาก็ตามการตั้งใจว่าอยากจะให้เศรษฐกิจเรื่องผ่านบ่ออูดนี่กลับคืนมากับปรับอยู่2 ปีแล้วก็มีความคืบหน้าไปมั่งพี่น้องครับแต่ว่าเราเองก็ ต้องได้อุปสรรคแล้วว่าการเมืองวันนี้มันเปลี่ยนจากรัฐบาลนายพิสิทธิ์นะครับเป็นรัฐบาลเพื่อไทยของคุณยิ่งลักษณ์นะครับอาจจะต้องออกแรงมากขึ้นผมก็อีมาบอกเหล่าพี่น้องวันกลางหน้าพี่น้องที่ปลูกผักปลูกหญ้าอยู่ไม่ว่าจะเป็นวัดสวนสามบ่อหรือบริเวณนี้เรามีรถไถ ผมตั้งใจปีหน้าทำศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงให้กับพี่น้องคนนี้ปลูกดีปลีปลูกแตงไปอบรมไปเรียนรู้ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเนี้ยนะครับที่กำลังจะสร้างขึ้นของเทศบาลเพียงที่พี่น้องอบรมเสร็จกับพี่น้องยืมเม็ดพันธุ์ ดีปลีเม็ดพันธุ์แตงเราไถเสร็จแล้ว เอาไปปลูกแล้วเราจะสนับสนุนสุดท้ายพี่น้องขายได้แล้วก็มาคืนกาเม็ดก็ตั้งใจว่าจะทำไม่ว่าจะเป็นพรรคอะไรก็ตามแต่เราต้องการให้ส่งเสริมในปีหน้านะครับหลังปีใหม่ก็คิดว่าน่าจะช่วยได้อีกแรงหนึ่งในเรื่องโครงการที่ทำอยู่นะครับ ดูแลคนเฒ่าคนแก่ บริบาลชุมชนนะครับเริ่มลงสู่ชุมชนแล้วนะครับคนเฒ่าคนแก่แต่สายตาไม่ดีหลังจากนี้จะมีแหวนมาให้นะครับจะมาให้ชุมชนกันเลือกคนเฒ่าคนแก่ที่ไม่มีไม้เท้าไม่มีเครื่องช่วยกำยันไม่มีรถเข็นแต่พี่น้องเดินไปเทศบาลเด็กวัยรุ่นเยาวชนเราไม่มีอุปกรณ์กีฬานะครับเยาวกลอเยาวบอลเยาววอลเลย์บอลเยาวเน็ตนะครับเดินไปเทศบาลนะครับผ่านซอต่อผ่านชุมชนเราจะช่วยบริการนะครับก็คงจะไม่รบกวนเวลานะครับคงจะเสร็จแล้วกลางหลังก็คงจะอำนวยไว้พรให้พี่น้องทุกคนได้สนุกสนานและก็มีความสุขกับงานประเพณีลอยแพต่อเจ้าอย่าลืมมารวมแม่กระบวนแพและก็ได้ลอยกลอลอยโซกให้กับพี่น้องวันข้างหน้าเราจะคงจะอยู่รวมกันอย่างมีความสุขและผมตั้งใจที่จะทำงานรับใช้พี่น้องตลอดไปกับพี่น้องครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะเพิ่งลงอยู่เพื่อนผมก่อน ให้ไหนอัน เดี๋ยวยืนคนเดียวเคลื่อนเรา ครับ สวัสดี ท่านผู้ชมที่ว่า มาโดราคืนนี้ ครับ